สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินนะครับก็สวัสดีที่ทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ก็มี หวยลาวนะครับหวยลาวนะครับ เราก็มาดูกันว่าหวยลาววันนี้ของเจ๊ฟองเบียร์ให้อะไรบ้างละกันนะครับเป็นคลิปแบบเร็วๆเพราะว่าเน็ตแอดมินช้า <laughs> ก็จะอัพลงให้เลยละกันนะครับผมสำหรับที่รอของเจ๊ฟองเบียร์อยู่นะครับ ลาวพัฒนานะครับงวดวันที่ 10 พฤษภาคม 66 นะครับเน้นไปที่3นะครับ34 30 แล้วก็ 39 นะครับโดยที่เม็ดเดียว 35 เลขสวยมากนะครับ735 735 ก็ออกบ่อยนะ เลข เราพัฒนาสวยเลขค่อนข้างจะเป็นแบบสวยๆอะเลขสวยๆอะ แล้วก็มีตัวรองนะครับเป็น 341นะครับ379 อันนี้เป็นตัวลายมือนะครับ ตอนนี้ก็คืออันนี้คือในกลุ่มที่ กลุ่มเจฟองเบียร์นั่นแหละนะครับผมที่ให้มานะครับอันนี้คืออันเดียวกันนะครับแต่อันนึงเป็นลายมืออีกอันนึงเป็น ตัวพิมพ์เฉยๆนะครับผม ลองตรงนี้เรามาดูกันว่าตัวไหนที่มันน่าสนใจนะครับผมคิดว่าจริงๆอ่ะมีค่อนข้างชอบ39มากกว่านะครับเพราะว่า39เนี่ยค่อนข้างออกบ่อย นะครับ3993แต่30ก็สวยนะ0ก็น่าสนใจเหมือนกัน35นี่เป็นตัวแบบ ออกเรื่อยๆออกเรื่อยออกบ่อยครับผม ที่ต้องเน้นของเจฟองเบียร์เพราะว่าเจฟองเบียร์เนี่ยค่อนข้างออกบ่อยนะออกบ่อยก็คือ หวยลาวพัฒนาถ้าเป็นของเจฟองเบียร์เนี่ยค่อนข้างจะแม่นแทบจะแม่นที่สุดแล้วนะถ้ามินดูนะ เพราะว่าก็คือออกจันทร์พุธศุกร์เนาะ ของเจฟองเบียร์นี่เข้าค่อนข้างบ่อยอะเข้าบ่อยจริงๆนะครับเข้าเรื่อยๆฮะบางทีก็เข้า3ตัวโป๊ะเลยอาจจะตรงบ้างโต๊ดบ้างอะไรเงี้ย2ตัวเนี่ยเข้าอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบแล้วกันนะครับผมพยายาม เดี๋ยวรีบอัพลงให้นะครับเพราะว่าเพิ่งออกได้มาพักแป๊บเดียวฮะในกลุ่มลงอันนี้ก็เลยรีบลงให้ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้า ก็จะได้แบบรีบลงให้ซื้อทัน <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม